เต่ากับกระต่าย ฉบับปรัชญา บทที่หนึ่ง การเดินทางอันไม่มีจุดหมาย ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง อันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่มากมาย ในบรรดาสัตว์เหล่านั้น มีเต่าตัวหนึ่งชื่อ อ้วนกลม อาศัยอยู่ริมหนองน้ำอ้วนกลม เป็นเต่าที่เชื่องช้า แต่สุขุมรอบคอบ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอเพียง และไม่เคยเร่งรีบ วันหนึ่งขณะที่อ้วนกลมกำลังเดินเล่นชมธรรมชาติ มันก็พบกับกระต่ายตัวหนึ่ง ชื่อ เจ้าสายฟ้ากำลังวิ่งผ่านมา เจ้าสายฟ้าเป็นกระต่ายที่ว่องไว ปราดเปรียวชอบความท้าทาย และมักจะโอ้อวดความเร็วของตัวเองอยู่เสมอ สวัสดีอ้วนกลม เจ้าสายฟ้าทักทาย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เดินเอื่อยเฉื่อยแบบนี้ไม่เบื่อบ้างหรือไง อ้วนกลม ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้ากำลังซึมซับความงามของธรรมชาติ เจ้าดูสิ ดอกไม้ ต้นไม้ใบหญ้า ล้วนงดงาม